สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อนี่ มื้อนี้สิมานั่งอุ่นศาลาจ้ะ เนี่ย มานั่งอุ่นศาลาให้ดู <laughs> โอ้ยอย่างนี้พี่น้องสูนให้เจ้าของที่เดี๋ยวนี้อัน กดคลิปเว้าไปอยู่ประมาณ 4-5 นาทีแล้วตรงนี้มันแดดมันว่าเอามาอยู่แว่นตาแต่บ่ได้ใส่ กดไปก็เว้าไปหลายบ่ก็เลยไปกดไอ้ กล้องเบิ่งที่ไหนได้ลืมกดคือกดเปิดกล้องเฉยๆนะแม่พี่น้องแต่ว่าไม่ได้กดสตาร์ทเข้าใจบ่ เว้าผู้เดียวจนเจ็บคอแหมหามันนี่ เดี๋ยวให้รถกายไปก่อน มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องไปเที่ยวจ้ะพี่น้องไปเที่ยวเกาะช้าง พูดแข่งกับเสียงรถเนาะ ถ้าเกิดว่าจะเอากล้องห่างก็กลัวจะไม่เห็นกระโปรงงามอ่ะ บัดนี้หันพูดเรื่องไปเที่ยวเกาะช้างพี่น้อง จะเลยไปเกาะล้านแล้ว ตอนที่ไปเที่ยว ครั้งแรกนะเนาะไปเที่ยวเกาะช้างนะคือพี่สาว คุณสาที่เราอยู่ข้างล่างแล้วก็ไปน้ำแล้วเอมม่าน่ะคลอดได้1 เดือนพี่น้องไม่ใช่อยู่ในท้อง1 เดือนนะคลอดได้1 เดือนแล้วก็พาไปเที่ยวเมืองไทยเลยแล้วก็ไปเที่ยวพัทยาก่อนบ่เพราะว่าเพิ่นอยากไปเที่ยวพัทยา หลังจากนั้นก็ไปเกาะช้างต่อป้านี่ก็อยากไปเกาะช้างเหมือนกันเขาอยากไปนั่งช้างไปขี่หลังช้างมันบ่เคยขี่ก็เลยไปกันก่อนไปถามว่าแม่เอมม่าหาข้อมูลไหมหาอยู่แต่ก็คือในช่วงตอนนั้นน่ะ คือจะไปก็ไปเท่าใดก็ยา ราคามันแบบมันก็บ่เขาคือสิบ่เอาแพงดอกรถตู้เนี่ยเพราะว่ามันต้องรถตู้อยู่แล้วมันหลายคนมันบ่ล่ะแล้วก็สะดวกสบายกว่ากันเราอาจจะนอนได้เพราะบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้เคร่งครัดเรื่องพวกกฎอะไรเกี่ยวกับต้องคาดเข็มขัดอย่างบ่พี่น้อง ที่นี่ตั้งใจกันว่าจะไปเกาะช้างทีนี้ก็เลยลงมาพี่น้องลงมาซื้อตั๋ว ลงมาเฮ็ดธุระ3 คน แม่เอมม่าแล้วก็ พี่สาวอยู่ข้างล่างแล้วก็คุณสาก็ลงมาเฮ็ดหยังก็เลยตกลงกันว่าไปเที่ยวเนี่ยแล้วก็คุยกันไปเนาะแต่ว่าคุณยายทองมาแม่ของแม่เอมม่านี่ดูแลเอมม่าพี่ออยพี่เอสอยู่ในโรงแรมจ้ะพี่น้องแถวประตูน้ำเพราะว่าแม่เอมม่าเป็นเจ้าแม่ประตูน้ำด้วยจ้ะ ไม่บอกหรอกว่าเป็นเจ้าแม่ประตูน้ำทำไมถึงเรียกตัวเองว่าเป็นเจ้าแม่ประตูน้ำเอาไว้มีเวลาก่อนได้จ้ะพี่น้อง มีเวลาก็จังสิมาเว้ากันฟังเด้อบัดนี้ก็เลยว่าเธอกันเฮาไปเฮาต้องไปรถตู้เนาะทั้งที่กำลังเดินกัน3 คนน่ะคือเดินไปแล้วก็จะไปโรงแรมกันถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นก็คิดว่าพักอยู่ที่ โรงแรม ใบหยกสกายนะพี่น้องใบหยกใหม่อ่ะเออนั่นละเลยเนี่ยก็เดินกันไปก็เลยว่าเออตกลงถ้าเราไปพรุ่งนี้เราต้องไปเหมารถตู้กันนะก็เลยย่างไปทั้งสามคนเลยนะพี่น้องฝรั่งสองแม่เอ็มมาผู้หนึ่งเออ ที่ว่าถามว่าไม่ได้ search ข้อมูลเหรอทำไมแบบไปเช่ารถตู้อะไรอย่างเงี้ย คือแม่เอ็มม่าไปไหนจะชอบ search ดูข้อมูลนะพี่น้องนะแต่ว่าตอนไปรอบนี้หันแม่เอ็มม่า คลอดเอ็มม่าได้เดือนกว่า แล้วก็ให้แม่ที่บึงกาฬนะขึ้นมาพี่น้องขึ้นมาหา แล้วก็แม่ก็คือเข้าใจนะพี่น้อง บ้านนอกผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาชนบทเฮาเข้ามากรุงเทพมันบ่เขาก็จะไม่รู้อะไรเยอะ แล้วก็คุณสาแม่เอ็มม่าถึงจะเคยไปเมืองไทยหลายครั้ง เออเราก็ต้องดูแล แล้วก็พี่สาวของคุณสาไปด้วยเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเขาแบบไปให้เราดูแลได้เขาโตแล้ว แต่ยังไงเราต้องดูแลเขาเพราะว่าไหนก็จะกลัวรถเฉี่ยวไหนแบบว่าเรื่องอาหารว่ามันสะอาดไหมสำหรับฝรั่งมันบอกเพราะว่าอย่างที่ต่างประเทศเนี่ยเวลาเราจะข้ามถนนเนี่ยมันมีทางม้าลายเหมือนกันคือเราข้ามได้เลยนะพี่น้องบางทีบางคนเด็กเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเขาวิ่งข้ามได้สบายเลยเพราะว่ารถจะเป็นคนหยุดให้คนที่จะข้ามถนน แต่แม่เอมม่าก็จะดูตลอดเพราะว่าเราติดนิสัยจากไทยมันบอแล้วก็แม่เอมม่าก็ต้องบอกเอมม่าตลอดทุกวันเหมือนกันว่าเวลาข้ามถนนถึงจะเป็นทางม้าลาย ก็ต้องดูก่อนว่ารถซ้ายขวามีไหมอันนี้ที่นอร์เวย์นะแต่ที่บ้านเราน่ะก็คือฝรั่งเวลาเขากลับไปเขาจะไม่รู้ ไม่ชินแล้วก็ไม่รู้ด้วยแม่เอมม่าก็จะบอก พี่สาวบอกป้าซะเนาะพี่สาวของแฟนบอกป้าว่าเธอเวลาเธอจะข้ามถนนน่ะ เธอต้องล้อข้ามพร้อมสันจับมือเพราะว่าทางม้าลายอยู่นี่บ่ได้คือบ้านเธอเด้คือเราจะต้องบอกเขาแล้วก็อาหารเวลาเขาจะซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันเราก็บอกว่าต้องไปต้องดูแลเขาเพราะว่าบางที่เขาเห็นเธอมาเมืองไทยเขาคิดว่าเป็นฝรั่งเขาก็จะแบบว่าเอาราคาเธอเพิ่มขึ้น อันนี้พูดเรื่องจริงนะจ๊ะเด้ออย่าดราม่าเด้อแล้วก็ ถ้าเธอบอกเขาว่าเธอมาครั้งแรกเนี่ยเขายิ่งจะแบบว่าคิดราคาเธอแพงคือเราก็ต้องดูแลเขามาพี่น้อง แล้วทีนี้ไหนจะน้องออยอาร์เอสแล้วเอ็มม่าเดือนกว่าก็ยังกินนมแม่เอ็มม่ามันก็เลยเฮ็ดให้แบบเหนื่อยพี่น้องเหนื่อยมาก มันก็เลยไม่ได้มีเวลา search ดูว่าเออเราจะไปนี่รู้อยู่ว่าเราจะไปเกาะช้างนี่เราจะไปขึ้นเรือตรงไหน แล้วถ้าเราเหมารถไปเนี่ยเออถ้าไปเป็นแบบครอบครัวมันต้องเหมารถเหมารถอย่างพี่น้อง รถมีแอร์รถตู้นะเออถ้าเราเหมารถสองแถวแดงหรือรถแท็กซี่ ถ้ารถแท็กซี่ใหญ่เต็มที่บ้านเราก็ได้แค่หกคนมันบอไหนจะของกระเป๋าเดินทางมันไม่ได้อยู่แล้วก็เลยตกลงกันว่าจะเหมารถตู้ แล้วทีนี้ตอนนั้นกำลังจะ เดินไปเดินลงมาข้างล่างสามคนกำลังจะขึ้นโรงแรมนี่แหละ ก็เลยว่ากันว่าเธอแค่เฮานี่พรุ่งนี้จะเดินทางแล้วเราต้องไปหารถตู้นะที่เจ้าก็รู้เนาะแถวใบยกนะเออใบยกไอ้สกายนะเพราะว่าจะเข้าซอยใดพี่น้องคือรถ แท็กซี่เยอะมากแล้วก็รถตู้เรียงเป็นตับนะพี่น้องเพราะว่าพวกไอ้มันเป็นศูนย์ที่แบบว่าศูนย์ ศูนย์อหย่างก็เฮ้อศูนย์ตรงกลางที่แบบว่าขนส่งขายส่งเสื้อผ้าอย่างคนไทยก็หลายต่างชาติก็หลายไปเที่ยวบ่พวก คนจีนหรือว่าพวก แขกพวกอย่างที่เจ้าไปเอาเสื้อผ้าขายก็หลายนะแม่พี่น้องแล้วทีนี้ก็เลยว่าเออไปย่างไปกำลังสิขึ้นห้องก็เลยไปเห็นรถตู้น่ะจอดเรียงกันเป็นตับเป็นตับพี่น้อง ก็เลยเข้าไปถามเขา แล้วทีนี้เขาเห็นไปกับฝรั่งนั่นแหละ ก็เลยถามว่าคันแรกนะเขาบอกว่าไปเท่าไหร่เขาเรียกมาเท่าไหร่โอ้ยแม่มากเลยบอกว่าไม่ไปหรอกแต่เขาเข้าใจใช่ไหมพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรถตู้เป็นแท็กซี่คือเขาอยู่ด้วยกันเขารู้กันอยู่แล้วมันบลา เขาก็เลยบอกว่างั้นแม่มากก็เลยไปคันที่สองแต่เขาก็คงแบบส่งซิกหรือว่าพูดกันก่อนหน้านี้แล้วสิแม่ พอไปคันที่สอง ตกลงอ่ะ แม่เอม่าเอาคันที่สองหรือคันที่สามเลยพี่น้อง 6,000ถามว่าแพงไหมคือตอนนั้นแม่เอม่าคิดว่าคือมันไปทั้งครอบครัวไปกลับในราคานี้ไม่แพงหรอกในความคิดของตัวเองเป็นเมียฝรั่งพี่น้อง แล้วก็ไม่ได้ search ดูว่าsearch ดูอยู่ว่าเวลาจะไปเที่ยวรถไปโน่นเราจะไป รถตู้ดีกว่ามันว่าพี่น้องแต่ไม่ได้ search ดูว่าราคาเท่านั้นเท่านี้มันโอเคไหม บ่ได้ไปเบิ่งรีวิวไปอย่างพี่น้อง เพียงแต่พอเขาบอกว่า6,000คันที่สองหรือสามเขาบอกว่า6,000ดูเหมือนจะถูกกว่าคันที่แรกมั้งก็เลยเอาพี่น้องเป็นราคา6,000 บาท
แต่ว่าแท็กซี่คันแรกนี่ใจดีแล้วก็จริงใจด้วยจ้ะพี่น้องดีมากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่แม่เอมาถึงกรุงเทพเขาโทรมาบอกว่า ที่จริงน่ะเหมารถตู้จากกรุงเทพมาเกาะช้างนี่เขาบอกว่าราคาแค่3,000นี้ก็สุดๆแล้วค่ะว่า แต่นี่คุณเหมา6,000นี่แพงมาก แต่ทีนี้มีคนเขารับงานมาให้ผม ผมก็เป็นประมาณแบบว่าน้ำท่วมปากผมพูดไม่ได้นะครับ ที่จริงอะ3,000โอเคเลยแหละแต่6,000นี่แพงมากเขาว่างี้ แต่เขาก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้ได้แล้วเขารับงานมาต่อ ก็คือใจดีจริงใจมากๆแต่ว่าแม่เอม่าก็ลืมขอเบอร์เขาไว้หรือเขาให้มาแล้วเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่เอม่าอาจจะทำหายนะเสียดายมากๆเลย
บัดนี้ก็เลยตกลงไปกันนะพี่น้องตกลงไปกันก็เลย ไปนั่นละก็เลยได้6,000ก็เลยไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่ได้ประมาณ3-4 วันนี่แหละพี่น้องสามห้องเนาะแม่เอม่าก็ เช่าโรงแรมอยู่สองห้อง เพราะว่ามีแม่ไปด้วย แม่เอม่าก็นอนสามคน พ่อแม่ลูกแล้วก็พี่ออยพี่เอสก็ไปนอนกับคุณยายเป็นเวลาป้าก็นอนคนเดียวเลยพี่น้องก็คือไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็กลับมา แล้วนี้พอกลับมาน่ะ คนที่ไปส่งแม่เอม่าน่ะพูดดีดีพี่น้องเป็นผู้ชายเว้าดีดีพูดเว้าแบบ เว้ามวนน่ะล่ะ แต่เขาเป็นคน จังหวัดอะไรไม่รู้เป็นคนภาคกลาง พอเป็นคนจังหวัดเพราะว่าเขาพูดกลางพี่น้อง พูดภาษาไทยนั่นแหละบัดทีนี้ก็เลย พอขากลับก็เลยบอกเขาว่า แต่ก็นัดเขาแล้วนะว่า จะกลับวันนั้นวันนี้ประมาณนั้นก็คือพี่ว่างไหมเขาก็บอกว่าเขาว่าง แต่พอไปไปมาพี่สาวอยากอยู่อีกคืนนึง แต่แม่เอม่าไม่อยากอยู่แล้วก็คือ มันเที่ยวบ่สนุกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอมม่ามันเดือนกว่ายังไงเราก็เที่ยวไม่สนุกแล้วก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรให้เธอนี่อยู่นี่ก็ได้แต่ฉันจะกลับก่อนแต่เขาก็คงคิดว่าเราไม่โอเคมั้งป้าเขาก็เลยกลับมาด้วยกันแต่พอตอนกลับได้โทรหาแท็กซี่แท็กซี่เขาบอกว่าคันนั้นเขาไม่ว่างของเขาน่ะเขาไม่ว่างแต่เขาบอกว่าเขามีคนรู้จักอยู่เดี๋ยวเขาจะให้ไปรับนะกี่โมงอะไรแล้วเขาก็บอกชื่อของรถตู้คันนั้นนะว่าชื่อนั้นชื่อนี้นะพี่น้อง แม่เอมม่าก็โอเคแต่เขาก็บอกว่าคุณไม่ต้องจ่ายอะไรนะเพราะว่าในราคา 6,000 น่ะ น้ำมันราคาทั้งไปทั้งกลับแล้วก็ไม่รวมเกี่ยวกับค่าเรือค่าเรือก็คือแบบว่าเขาจ่ายอะไรเองไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับหน้าค่าน้ำมันค่าเรือเพราะว่าไปก็ซ้ำก็ต้องข้ามเรือนะพี่น้องเรือใหญ่นั่นแหละ วันนี้แม่เอมม่าก็เลยว่าโอเคเขาเลยบอกว่าไม่ต้องจ่ายอะไรให้แล้วนะเพราะว่าอันนี้เป็นคนรู้จักกันพี่น้องเอ้ยเป็นแต่อยากหัว พอขึ้นพอมานะเขาก็แบบ ยังหนุ่มอยู่พี่น้องยังหนุ่มกว่าแท็กซี่ยังหนุ่มกว่า รถตู้คันแรกน่ะหนุ่มกว่าประมาณ10 ปีพู้นละแต่ว่าแม่เอม่าก็แปลกใจพี่น้องพอเขาขึ้นมาปั๊บมันบ่พอขึ้นมาปั๊บพอเขามารับปั๊บแม่เอม่าก็สังเกตแล้วนะว่าเอ้าทำไมมีผู้หญิงอยู่หน้ารถ ทำไมเขามีผู้หญิงอยู่หน้ารถอะ แล้วทำไม รถตู้คันแรกไม่เห็นบอกเขาเลยว่าจะมีผู้หญิงไปด้วยทีแรกแม่เอม่าก็คิดว่าเขาอาจจะเป็นผู้โดยสารเขาอาจจะแบบประมาณว่าเก็บรายบุคคลคนหนึ่งแม่เอม่าก็คิดว่าอย่างนั้นก็ไม่โอเคสิเพราะว่าเราเหมาแล้วแต่ทำไมเขายังเอารายบุคคลไปด้วยแต่ในความที่แบบว่าเป็นคนที่ใจดีสวยใจดีนะพี่น้องเนาะก็เลยว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเขาอาจจะคุยกับคนนั้นแล้วว่าไปกลับ 6,000 เขาอาจจะไปเคลียร์กับคนนั้นแล้วว่ามาแบ่งกันส่วนค่าที่มีผู้โดยสารกับเขาไปด้วยคนหนึ่งสิพี่น้อง ไปด้วยคนหนึ่งเนี่ยก็เขาอาจจะเอาเองไม่เป็นไรอันนี้เราก็โยนให้เพราะว่าเขาไม่ได้มาจู้จี้จุกจิกอะไรกับเขากับเราและเขาก็นั่งข้างหน้ากับคนขับว่าซั่นพี่น้องแม่มาน่ะคิดว่าเขาเป็นผู้โดยสารน่ะนะแค่คนเดียวไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอีกคนนึงขึ้นมานั่งหลังรถนี่เรานี่จะ complain เลยจะไม่โอเคว่าซั่นวันนี้พอพวกแม่มาขึ้นขนเขาก็ขนของช่วยเนาะผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ขนหรอกเขาก็นั่งในหน้ารถนั่นแหละหน้ารถตู้นั่นแหละพี่น้องแล้วผู้ชายขับรถตู้เพิ่นก็มาขนของซอยพอมาขนของซอยบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า พอมาขนของซอยเพิ่นก็พอแม่เอม่าขึ้นไปนั่งมารถตู้มันก็ไม่ได้มีกั้นนะพี่น้องมันไม่ได้มีกั้นคนขับกับผู้โดยสารมันก็คือเป็นหมายถึงว่าเป็นห้องเดียวกันเลย บัดนี้พอแต่พวกแม่เอม่าขึ้นรถเนาะเพิ่นก็ฟ้าวถามว่า เพราะว่าคุณสาเพิ่นอุ้มเอม่าเนาะเพิ่นก็เลยถามว่า อัน girl eller boy เพิ่นว่า แฟนคุณสาเพิ่นก็เลยบอกว่าเด็กน้อยผู้หญิงเพิ่นว่าโอ้ น่ารักเนาะเพิ่นว่าน่ารักแล้วเพิ่นก็ยิ้มนะแม่พี่น้องยิ้มแล้วก็หันหน้าไปทางถนนนั่นแหละพี่น้องแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแม่เอม่าก็เลยผู้โดยสารคนนี้เว้าภาษาอังกฤษได้เนาะว่าซั่น คุยภาษาอังกฤษได้แล้วก็ยิ้มดีเนาะว่าซั่นพี่น้องแต่พอนี้แม่เอม่าก็สังเกตเนาะพอขับไปได้แบบออกมาจากโรงแรมได้หน่อยนึงเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะแวะพี่น้อง โทษทีก่อนที่จะไปรับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ไปรับที่โรงแรมพี่น้องขออภัยหลายๆก่อนที่ออกมาจากโรงแรมแล้วเห็นผู้ชายคนนี้แวะที่บ้านพี่น้องแวะที่บ้านเขาแต่เขาไม่บอกว่าแวะอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวผมไปทำธุระแป๊บนึงนะครับเขาว่าอย่างเงี้ยประมาณ5 นาทีพี่น้อง ก็คืออาจจะไป เอาเงินไปให้เมียหรือจะไหนก็ไม่รู้หลังจากนั้นก็มาขับรถแล้วก็ไปรับพวกแม่มาไปต่อพอไปได้ประมาณขับรถได้ประมาณ10 กิโลเมตรนี่แหละพี่น้องจอดรับผู้หญิงคนนี้แหละแม่มาก็ว่าเป็นผู้โดยสารคือเล่าปันฟังตอนขึ้นมาเมื่อกี้เลยพี่น้องเลยนี่ก็จนไปแม่มาก็สังเกตนะว่าสองคนนี้สักพักก็เหมือนคุยกันเสียงเบาๆแล้วก็เหมือนหน้าบึ้งใส่กันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็เลยว่ามันไม่โอเคนะเราแบบดูแล้วมันไม่ใช่ผู้โดยสารแม่มากก็เลยมาคิดที่หลังไม่ใช่คิดที่หลังหมายถึงว่าคิดตรงนั้นแหละแต่ไม่กล้าพูดพอเข้าไปพอไปถึงปั๊บมันบอกมันก็มืดได้พี่น้องพอมันถึงแล้วมันประมาณ 1-2 ทุ่มก็บอกเลยแม่เอม่าเป็นคนไม่ชอบ บุ๊กโรงแรมมันบอกก็คือหมายถึงว่าไปก็มีแต่แบบว่า walk in ไปเลยเสียพอไปถึงแล้วไปถึงพ่อแม่เอม่าไม่อยากอยู่พัทยาก็เลยว่าไป นอนเอียงก่อนกับพี่น้องจอมเทียนหาดจอมเทียนไปก็ยังไม่ได้ห้องเลยพี่น้องกับพาพี่สาวไปเบิ้งพี่สาวก็บ่มักตรงนี้ป้าน่ะก็บ่มักจังซี่แม่พอตรงนี้แฟนบอกว่าอยากได้ แฟนอยากได้ว่าอยากได้พี่สาวก็ว่าโอ้ไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่เอม่าต้องคิดว่าแม่เอม่าไม่อยากได้แพงพี่น้องเพราะว่ายังไงมันเวลาเราจองเราพักโรงแรมเราก็ต้องเอา2 ห้องมันบ่ล่ะ แม่เอม่าก็เริ่มสูนเริ่มโมโหอะไรพี่น้องเอ้ยแบบว่าหน้าบูดใส่ป้าใส่ผัวเลยนี่แหละแต่ว่าบัดนี้ก็กลับมาก็โอเคได้ห้องแล้วก็ห้องใกล้ๆเลยพี่น้องก็เลยไปนะบัดนี้หั่นพอกลับไปถึงห้องแล้วเนาะก็แม่มาก็มันเป็นต้นน้ำหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละพี่น้องโรงแรมนั่นก็สาม ก็เป็นนั่น3-4สั้นนี่แหละก็โอเคก็พออยู่พอบัดนี้ไปถึงห้องก็เลยว่ากับแม่แม่เจ้าเห็นคนที่มานำบ่ข่อยว่าน่ะเป็นเมียน้อยเนาะหรือเป็นกิ๊กบ่ได้ว่าให้ไผเด้อพี่น้องเป็นกิ๊กเนาะอุ้ยล่ะแม่ก็เบิ่งตั้งแต่อยู่ในรถพุ่นเด้คือจังเถียงกันนี่น่ะผู้หญิงก็บูดซั่นตอนตัวไปหาห้องกับป้าตัวกับผัวตัวหั่นแฮงแบบคือจังผิดก็เลยแบบตะคอกใส่กันเลยเสียงดังคือหยังนี่ว่าซั่น <laughs> เพราะว่าแม่มาไป3คนเนาะไปเบิ่งห้องนั้นแล้วว่าให้แม่นี่ให้ยายทองมานี่อุ้มเอ็มมาไว้แล้วก็เบิ่งพี่เอพี่อ๋อยอยู่ในรถตู้แม่อันเพิ่นบอกว่าอุ้ยมึงเถียงกันผู้หญิงนี่หน้าบึ้งตึงหยังก็อย่างนั้นน่ะแล้วพี่น้องก็บ่มีหยังนะก็เลยมาเว้ามันฟังว่าคือคนเราไปเที่ยวไหนแต่ละที่ไม่ว่าแต่ละประเทศหรือไปไหนมันก็จะเจอแต่เรื่องที่มันตลกหรือบางทีก็ไม่ตลกนะพี่น้องเนาะ อย่ามิ้น โอ้ยโอเคนั่นแหละคุณสาวมันไปเอาโพดหมู่เพิ่นก็เลยเอาให้เบิ่งประเด็นนี้เนี่ยก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนั้นก็สิแม่นกิ๊กแม่นหยังนะพี่น้องทีนี้พอออกจากบ้านเมียแล้วก็ไปรีบไปรับกิ๊กอีหยังเสียก็เลยมาเว้าให้ฟังมันนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่อันก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าเห็นอีหยังแปลกๆอีหยังตลกก็อยากมาเว้าให้ฟังก็บ่รู้ว่างวดนี้กลับไปจะไปเจอแท็กซี่ยังไงจะไปเจอรถตู้ยังไงรถเหมายังไงรถแดงยังไงเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละคลิปนี้ก็พอทำไรพี่น้องยาวอีกแล้วคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่อาม่าใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย